สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ สาวใต้ไม่ได้ทำคลิปนานเลยค่ะ ช่วงนี้อยู่ในโรคระบาดนะคะ สวีเดนอาการหนัก ติดเยอะ หิมะก็เพิ่งตก นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ดู นี่หิมะไม่ตกมานานเลยค่ะ เพิ่งตก มันตกถึงมันละลายแต่ปกติเดือนธันวาหิมะมันต้องเยอะเลยค่ะ แต่ปีนี้มันเนี่ยเพิ่งตกเมื่อคืนพอมันไม่ตกต้องมืดพี่น้องเออมันมืดมาก มืดจนไม่รู้อีใต้คลิปปือบุ๋มกะนี่ค่ะ วันนี้มันสว่างเห็นพอมีหิมะตก โอ้ยลมเย็นพี่น้องลมมันพัดบรรยากาศ บรรยากาศตื่นบูมกำลังไปทำงานตอนนี้หกโมงหกโมงห้านะเฮ้ยหกโมงยี่สิบเดี๋ยวพวกเช้าเลยยกยี่สิบเฮ้ยเยอะๆไปเอารถไปเอารถลงมาบรรยากาศเช้าเช้าเย็นชื่นใจบูมชอบพี่มาบรรยากาศสวย สวยหิมะทำไมมันสว่างทำไมมีหิมะช่วงหน้าหนาวนี่คือมืดตึ๊ดตื้อเลย ไม่มีได้แสงนี่แสงพระอาทิตย์ไม่มีเลย ว่าจะชินก็ชินแต่มันทำให้ร่างกายเราแบบว่าอ่อนเพลียแบบว่าว่าชีวิตเราเอ่อดำเนินชีวิตตามแสงอาทิตย์นะเนี่ยสวยเนี่ยผมนี่โอ้สวยนะสวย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 ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวบูมต้องข้อตัวก่อนค่ะ รีบไปรถไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ